สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้องจ๋าเออ เขาว่าข่อยเป็นบ้าพะนะ พี่น้อง เขาว่าข่อยเป็นบ้าพะนะ บ้าหอบฟางว่าซั่นว่า เบิ่งพี่น้องดู อันนี้ข่อยหอบมาแต่หม้องเฮ็ดงานข่อย อืม อันนี้มันเป็นอันนั่นเด้พี่น้อง มันเป็นกะต่าใส่บักลิ้นจี่มาแหม ลิ้นจี่เมืองจีนนั่นแหมพี่น้อง เนี่ย ตาฮักเอากระดอกกระเดี้ย เออ บ้านนี้เขาสิทิ่มแม่นบ่ล่ะ เออ ข่อยก็เก็บมาล่ะเนาะข่อยสิได้แหม เออ เบิ่งพู้นน่ะ เป็นตาฮักเอากระดอจั่งใดจั่งว่าข่อยเป็นบ้าหอบฟางพะนะ ว้าย ข่อยสิเอามาฝากแม่ข่อย เออ <laughs> ให้เลาเอาไปเก็บเห็ด อุ๊ย แต่ว่าเลาคือสิบ่ได้เก็บเห็ดดอกพี่น้อง เลาเฒ่าแล้ว เลาสิเอาไปใส่หยังล่ะหึ ใส่ยา ใส่ ใส่หมากเลาบ่ เบิ่งแหน่ประโยชน์มันหลายกะด้อกะเดี้ย เออ เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ตั่ว นี่ของเขาถิ่มเลย เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เบิ่ง ข่อยก็เก็บมาเนาะ เป็นขยะข่อยก็เก็บมาเบิ่งแหน่นั่น มันล่ะมีฝาพร้อมแหมพี่น้องจ๋า เจ้าว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังได้แหน่ เอ้า เจ้าว่าน่ะ นั่น เนาะ บาดนี้รุ่นแบนๆนี่ก็มีเดะนี่ เห็นบ่ เออ อุ้ย เขาเลยเฮ็ดดีแต่ผู้ใดสิว่าข่อยผีบ้าเดะ <laughs> ข่อยอยากได้เนาะ เออ ข่อยสิได้ ข่อยสิเอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ตั่วนี่แหม เอาไปตาเห็ด ตาเห็ดเก็บเห็ดเผาะก็ได้ตั่ว เออ ข่อยสิเอาไปอั่น ปลูกใส่ภูด่างก็ได้ตั่วนี่ดอกไม้นี่ก็ได้ นี่ นี่ อุ้ย เขาละเฮ็ดดีแท้ๆ นี่ นี่กะต่าลิ้นจี่คือกันนี่มันมีทรงสองทรง เขาละว่าข่อยเป็นบ้าพะนะพี่น้อง นี่เบิ่งแหน่ บาดนี้ข่อยได้อันนี้มานี่ นี่ ข่อยสิเอาไปฝากแม่ข่อย บาดนี้พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็สิเอาซั้นเดะ เออ สะออนคัก เขาเจ้าเป็นของดี เป็นของดีเพิ่นเบิดเดะจั่งซี้ ข่อยเป็นคนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังข่อยก็เก็บ เขาว่าข่อยเป็นคนเก็บขยะพะนะ ก็สิแม่นความเขาล่ะ ข้อยบ่เครียดให้เขาดอกเนาะ เออ <laughs> มันล่ะเป็นตารักพะโล้พะงานแหม ผู้ใดบ่เอาข่อยก็เอาตั่วเนาะนั่น แต่ว่าห้องข่อยน่ะรกรกมีแต่อันจั่งซี้ล่ะ เออ บาดนี้ข้อยก็สิเอาใส่รถหลานข่อยเมียซี้ตั่วเนาะ เออ หั้นแหล้ว นี่ เว้าสู่ฟังเขาล่ะว่าข่อยเป็นบ้าหอบฟาง ข่อยบ่แม่นบ้าดอกเนาะพี่น้อง เออ เราเสียดายแหม เออ มันมีประโยชน์เนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> สวัสดียามมื้อแลงจ้า